ไปกันเถอะปะ เดี๋ยวพ่อไหนนะ
โอ้โหปืนแรงมากไม่ฉีดพ่อมันเปียกมันเปียก เอาเนี่ยไปฉีดไก่นู่น
พ่อไหนไปสนามนะ ใส่เยอะเลยเหรอ ข้างในเรามายิงกัน ใครจะเป็นคนชนะนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเปียกเปียก อย่าไปฉีดใส่กัน อย่าไปฉีดใส่กันมันเปียก แม่มันจัดการนี่แม่ ฉีดใส่กันแล้วเนี่ย
ฉีดไปฉีดมันเด้อฉีดไปฉีดมัน ห้ามฉีดใส่กันนะลูก
ห้ามฉีดใส่กันฉีดนู่น
ข้างในแล้วนี่มันจะ
ฉีดใครฉีดมันแหมฉีดไปตามใครทางมันแหมลูก
ทำไม ทำไมเนี่ยทำไม เดี๋ยว
อย่าไปฉีดใส่ปากตัวเอง นี่นี่
มันไม่ใช่น้ำกินนะ
นี่นี่ อย่าไปฉีดใส่ปากตัวเองเออ เดี๋ยวค่อยไปเล่นสงกรานต์ก่อนค่อยไปเล่น ซ้อมไว้ก่อน
ปิดน้ำไว้ดีกว่า
ก็เหลียว ใส่ด้วย มันลงหรือเปล่าใส่ตูดด้วยมันลงหรือเปล่าเนี่ย น้ำมันลงหรือเปล่า
ไม่ น้ำมันลง ก็น้ำมันลงไง
เนี่ยใส่ตูดด้วยมันลงหรือเปล่าน้ำอ่ะ อย่าฉีดใส่พ่อ เอา พันขาตัวเองแล้วเอา
ปิดไว้ก่อน
ซื้อปืนให้
อันนี้ก็รถสกปรกมาก
เออล้างเลย ล้างรถคันนู้นล้างมอไซค์ ล้างมอไซค์ดิ เออ เฮ้ยเฮ้ย อย่าฉีดโดนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเปียกนะ
โอ๊ยโอ๊ย สีกำแพงก็ได้
ไปฉีดกำแพงบ้านไป ไปฉีดกำแพงบ้านไปมันเปียกไหม
แล้วนั่นรูปอะไรทำไม
รูปอะไรอ่ะ
รูปผี ผีอะไรเป็นแบบนั้น ผีซ้าง ยิงพ่อไหนกัน
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
อย่าฉีดพ่อหน่อยนะลูกอย่าฉีด
เสียกำแพงก็ได้
เพื่อนเลียวเพื่อนเลียวน้ำมาลง
พ่อหมดแล้ว
<laughs> หมดแล้วเหรอ เอามาพ่อเติมให้ ไปยิงเป็ดเร็วๆ
เอา
สายตูดก่อนสายตูดก่อน น้ำมันยังไม่ลงสายมันพับ เห็นไหม
พ่อดูนี่นะ
จ้ะ โอ้ โอ้
พ่อดูนี่มันจะปีนบนหลังคา
อืม อืม <laughs> เยี่ยม ไปฉีดใส่ไก่นู่นไปฉีดใส่ไก่นู่น ไปฉีดใส่ไก่ ฉีดใส่ลุงนู่น อะไรหนูหนูหนู อย่าไปใกล้มัน
หนูตายแล้ว
เออ อย่าไปใกล้มัน มานี่ แม่จัดการนี้
อะไรอีกล่ะต้องถึงมือแม่เลยเหรอ ต้องถึงมือแม่เลยเหรอเด็กๆเนี่ย เน่เน่
เน่ไปดูหนู
มา
มาเร็ว
มาเร็ว นั่นขีดเป็ดน่ะเป็ดมันมาแล้วน่ะ ขีดมันดิ กลัวมันทำไมขีดมันเลย
ฉีดใส่ปากตัวเองอีก
เน่เน่เน่ไม่ได้ไม่ได้ลูกเน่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 
มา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  มานี่เร็ว